เห็ดออรินจิหรือว่าเห็ดนางรมหลวงนะครับ เอามาผ่าครึ่งครับ หั่นเป็นเสี่ยงๆก่อนนะครับ นำเห็ดมาสไลด์นะครับเป็นชิ้นบางๆนะครับ ขนาดนี้ครับ พักไว้ครับ เห็ดหั่นเสร็จแล้วนะครับผม นี่คือผักติ้วนะครับ เป็นผักให้รสชาติเปรี้ยวนะครับ ชนิดหนึ่งนะครับ ตามมาดูครับจะเป็นเมนูอะไรตามมาดูครับผม นี่คือเห็ดออรินจิของเรานึ่งสุกแล้วนะครับอยู่บนชามพร้อมจะซุปหรือว่าลาบแล้วนะครับวันนี้ครับผมเป็นซุปนะฮะซุปหรือลาบคล้ายๆกันเครื่องปรุงคล้ายๆกันนะครับ พริกป่นลงไปครับ หอมแดงซอยลงไปครับ ข้าวคั่วนะครับข้าวคั่ว ผงปรุงรสนะครับ น้ำปลาครับ เคล้า นะครับเคล้า พิเศษไปเลยครับผมนั่นก็คือ ผักติ้วนะครับ ผักติ้วซอยบางๆลงไปครับผม แทนความเปรี้ยวของมะนาววันนี้จะไม่ใส่มะนาวจะใส่ใบผักติ้วนะครับ ซุปเห็ดออรินจิใส่ผักติ้วนะครับวันนี้ ผักชีฝรั่งหั่นลงไปครับ เคล้าอีกทีนะครับผม ซุปเห็ดออรินจิใส่ผักติ้วนะครับเมนูนี้นะครับ อาหารจะอร่อยคือต้องชิมนะครับผม ชิมเลยชิมเลย ชิมซุปเห็ดใส่ผักติ้วนะครับ รสชาติอร่อยมาก ซุปเห็ดมาเต็มๆจะคล้ายๆลาบหรือว่าน้ำตกเพราะว่าเครื่องปรุงเราเหมือนกันนะครับผม นี่คือ ซุปเห็ดออรินจิใส่ผักติ้วนะครับ รูปร่างหน้าตาสีสันประมาณนี้นะครับ พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานแล้วนะครับ มาทานด้วยกันนะครับผม
ต่อเนี่ย
ครับผมซุปเห็ดออรินจิใส่ใบผักติ้วนะครับนี่ไงครับผม
แน่นอนจริง
เป็น เมนูต่อเนื่องที่เมื่อกี้นะครับผมก็ ลำนะครับผมลำเหมาะขนาดนะครับผม แซ่บหลายครับผมแซ่บแซ่บแซ่บเพิงครับผมวันนี้ซุปเห็ดเด้อ
ลอง
กะแซ่บอยู่นะครับผม
ๆมาละพี่นกครับปลูกเองครับปลอดสารพิษ
นะครับ
ซุปเห็ดนะครับเนาะกะแซ่บแซ่บดูครับแซ่บ
ครับโตๆเลยครับ
เป็นกับข้าวหรือเป็นกับแกล้มก็ได้เนาะ
อืม
สบายเนาะ
ไหน มีพริกขี้หนูสวนมันจะตำ
ช่วงนี้สถานการณ์โควิดครับกินอยู่ครอบครัวพี่น้อง ปลอดภัยสุดครับ
อืม
อย่าไปเสี่ยงนะครับโควิดเป็นอันตรายนะครับ
ย่ำนี่บ้านเจ้ากินปลาเนาะแต่บ้านข่อยกินเห็ดเห็ดออกหลายช่วงนี้ฤดูนี้ก็มีเห็ดกะแต่เห็ดที่เอาไม่เห็ดกับข้าวนี่ก็เป็นเห็ดที่ปลูกเองนะครับไปปลูกในฟาร์มนะครับผมเห็ดออเรนจิหรือเห็ดนางรมหลวงโครงการหลวงเพิ่นนะครับผม
ไก่เฮ็ดอีกอย่างนี้เหมือนกันไหมครับ
จะเอามา เห็ดนางรมนะครับผมเห็ดนางรมหลวงหรือเห็ดออเรนจินะครับผมเอามาซุปนะครับเป็นภาษาอีสานหรือว่าภาษา
นี่ครับ มีบ่อปลาไว้ข้างๆเลยครับ
อาหารพื้นเมืองนะครับผม เป็นประเภทซุป ใส่ผักติ้วน้ำครับผมผักติ้วนานี่นาโฟนผักติ้วกำลังออกครับผมมันสีสมๆนะแต่สุด บางที่ก็สิใส่แกงอันนี้เข้ามาใส่ซุปนะครับผมได้คือกันนะครับผม
ไม่น่าเชื่อกินกับแก้มกับน้ำเปล่า
แซ่บหลายนะ
อืม
ครับละ
ไม่ผ่าไม่ผ่า
ยำเห็ด
จำแข็งเด็ก
เหมาะนะครับลำขนาด
เอาต่อแล้ว
กินด้วยกันเด้อ ลำ
นี่ซอยไปให้แล้วแบ่งได้เลยนะเนี่ยซอยไปให้แล้ว
กินผักตัว กินผักตัว
อะไร
ได้อยู่
ทำไม ไม่ขม
กินยำเห็ดต้องกินผัก
มันครับ ปลูกเองครับ ปลอดสารครับ
กินผักนักๆนะครับ จะมีผักแคตัวเนาะ ผักแคเนี่ย ผักแคก็คือใบชะพูนะครับผักแคคือใบชะพูครับ ห้องผักแคเนาะ มาผักแคก็จะไปแกงแค เนี่ยเอาจะกินกับ ยำเห็ดเนาะ ซุปเห็ดครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามพวกเราเพิ่มขึ้นอีกแล้วครับผม ก็จะมีขึ้นเรื่อยๆครับผมขอบคุณมากสำหรับ ความเมตตา <laughs> ความสงสารพวกเรา
ได้เดี๋ยว
อุตส่าห์ดูพวกเราครับผมขอบคุณจริงๆขอบคุณมากขอบคุณจากใจจริงนะครับ จากคืนมุกอาหารกับเอกสุทินเผือก
พร้อมเตรียมงานครับ
ขอทีมงาน
งานด้วยครับ
ทุกคนมีส่วนร่วมนะครับผมในการเข้าฉากต่างๆ
เดี๋ยวถ้าได้10,000 วิวเมื่อไหร่ จะหล่อวันนี้กันเยอะครับ
แล้วไปโมเลย
เดี๋ยวจะไปเขียนคิ้วทำตากันแล้วครับถ้าได้10,000 วิวนะครับช่วยหน่อยครับ ช่วยเชียร์กันหน่อย
แซ่บครับแซ่บ ซุปเห็ดครับ
สนใจพบได้ครับที่ซอยสุทินเผือกครับ
กอสุมาเตอร์เนอร์ ที่อู้ภาษากะ จ้างบ้างบ่จ้างบ้างก็เดี๋ยวว่ากันนะครับผม
ผมแม่ลองมันไม่ขมหรอก
อย่างลองหน่อย
ก็สุมาเตอร์
เออ
กินไป
สุมาเตอร์
เนี่ยหั่นเป็นแว่นไว้ให้แล้วด้วยไม่ขมหรอก
เรื่อยๆ กินไปเรื่อยๆเผ็ดแล้วเนี่ย
ขอโทษขออภัยขอโพยนะครับเบอร์ที่ยังไม่รับอนุญาตบาดคำจากเจ้าของภาษาครับผมก็
เพิ่มผักให้แก้เผ็ดได้เลย
ขออนุญาตครับผม กินข้าวน้ำกันครับผม
นะครับผม
กินของแรกน้ำกัน แซ่บอันนี้แซ่บเป็นซุปเห็ดใส่ผักติ้วนะครับผม
ปกติผมอันนี้นะ
อาหารคือบ้านเฮานะครับผม
ก็นี่ไง
ผมมันแก่ครับ
มาละ ไม่หรอกไม่ขมมาละตรงนี้ไม่ขม
ซุปเห็ดเสื้อผักติ้วนะครับแซ่บแซ่บหลายนะผมแต่เสียดายไม่ได้ข้าวเหนียวเนาะถ้าได้ข้าวเหนียวมาจ้ำขึ้นจะแซ่บวันนี้ผมว่าเนาะ ก็ ซุปเห็ดต้องมีข้าวเหนียวจิ้มนะครับตาม คอนเซ็ปต์ คลื่นมุกอาหารก็เป็นคนภูไทย พูดภาษาอีสาน จะเหนือบ้างเล็กน้อยแล้วก็อาจจะ ปน ภาษา ประเทศเพื่อนบ้านบ้างเล็กน้อยครับผม
นี่ครับข้างหลังผมบอกปลาดุกเล็กๆน้อยๆครับแต่
ฝั่งนู้นก็ขออภัยนะครับผม
จับขึ้นมากินได้เดี๋ยววันหลังให้เชฟพึ่งเขาทำลาบปลาดุก ลงให้ดูครับนี่ครับ ไม่ต้องทิ้งครับขยะไม่ต้องทิ้งครับนี่ให้ปลากินครับ
มันจะมีบ่อปลาข้างล่างครับผม
ครับ
ม่วงเดี๋ยวผ่านกำลังดก กำลังแตกเนี่ย
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับผมมาชมมาเบิงก็เมื่อนี้ก็ ขอกล่าวว่าสบายดีนะครับผมก็วันนี้สำหรับนี้ก็ผมขึ้นมุกอาหารแล้วก็เอกบุญเผือกก็ ขอกล่าวว่า
สวัสดีคร
สวัสดีครับผั
บ
ม
ครับ